ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 16,000 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ในช่วงเวลาพักผ่อนของ FC หลังเวลาที่ FC เลิกงานนะครับ และก็มีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ แล้วก็ FC หลายท่านก็ยังคงทำงานนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC มากๆที่กด Subscribe นะครับ Take Share Text Review และ เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลของช่องเราทุกรายการนะครับ ผมบอกเลยว่า FC ส่งสิ่งใดที่ มีคุณค่ามีประโยชน์หรือส่งสิ่งดีมาให้ผมนะครับ สิ่งนั้นจะกลับไปตอบแทน FC เป็นร้อยเท่านะครับ พันทวีเลยครับ หลายเท่าเลยนะครับ ผมพูดจริงๆนะครับ เพราะผมเชื่อในกฎแรงดึงดูดคือ vibration นะครับการ ส่งแรงดึงดูดในสิ่งที่ดี ส่งพลังงานดีให้กับผู้อื่น เราจะได้รับสิ่งนั้นมาเหลือคณานับจริงๆนะครับ ซึ่งผมได้สัมผัสกับตัวผมเอง พระเครื่องตรงหน้า FC ในช่วงเวลาพิเศษนี้นะครับ คือ พระสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี 50 ปี กาญจนาภิเษกนะครับ ซึ่งคือรุ่นกาญจนาภิเษก 50 ปีนั่นเองนะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 พิธีพุทธาภิเษกณพระอุโบสถวัด ระฆังโฆสิตารามนะครับ กรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนปี 38 กล่องนี้เป็นกล่องเดิมๆนะครับ ที่ด้านหน้ามีตัวหนังสือตัวอักษรสีทองจารึกข้อมีลายกระหนกอยู่ 2 ด้านจารึกข้อความสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี มีตราฉลองนะครับครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 รุ่นกาญจนาภิเษก 50 ปี พิธีพุทธาภิเษกครับณพระอุโบสถวัดระฆังโฆสิตาราม 22 มิถุนายน 38 นะครับ ซึ่งผมเปิดให้ดูในกล่องด้านในเดิมๆแบบนี้เป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับ ขออนุญาตประคองนะครับ ขออนุญาตขยายให้ชมบารมีของพระสมเด็จองค์นี้ ไม่รู้จะอธิบายความสวยยังไงนะครับ เพราะว่าด้านใน ประทับองค์พระสมเด็จนะครับวัดระฆังเต็มๆนะครับ 100% ประทับนั่งบนฐาน3ถึงเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังโฆสิตาราม ตั้งแต่ปี 38 มาแล้ว แต่ว่าพระเครื่องสำคัญองค์นี้ยังมีสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วเกศนั้นจะหลดซุ้มพอดีนะครับ เนื้อของพระสมเด็จนั้นสวยมากๆนะครับ เป็นเนื้อสีขาวสวย เห็นมวลสารอย่างชัดเจนพลิกไปด้านหลังนะครับ ให้ชมความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังด้วยพระบารมีในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ ก็คือตรา สัญลักษณ์ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งมีพระอุณาโลมและพระราชลัญจกรนะครับ อยู่ที่ด้านล่างพระมหาพิชัยมงกุฎมีช้างเผือก2เชือกนะครับ ชูนะครับพระอุณาโลมชูอุณาโลมและพระราชลัญจกรนะครับ เป็น ที่วางอยู่บนพานนั้นนะครับ แล้วก็เหนือหลังของช้างเผือกมีพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ฉัตรเป็นเครื่องสูงประจำพระองค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 และจารึกข้อความ 50 พรรษานะครับ ฉลองครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี พุทธศักราช 39 นะครับ พระเครื่องสำคัญรายการนี้เป็นพระเครื่องที่สุดยอดเข้มขลัง ผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดในเชิงลึกว่าเป็นอย่างไรขยายชมเนื้อ ในมวลสารแล้วเห็นรอยแตกลานเป็นริ้วๆนะครับโอ้โหสวยมากๆตั้งแต่ปี 38 มานี่ ก็หลายปีมามากพอสมควรแล้วนะครับ ผมไม่รู้จะเรียน FC ว่ายังไงดี นอกจากให้ FC ผมชมด้วยตัวเองนะครับ ชมด้วยตัว FC เองเนาะนะครับ แล้วก็พลิกไปชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งให้ชมบารมีของพระสมเด็จ ซึ่งพระสมเด็จผมมีพระสมเด็จนะครับหลายรายการนะครับ เป็นพระสมเด็จองค์สุดยอดจริงๆนะครับ องค์นี้ก็สุดยอดจริงๆ เพราะออกจากวัดระฆังโฆสิตาราม โดยตรงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเชิงลึกนะครับ สวยเข้มขลังคมชัดด้วยบารมีสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี แห่งวัดระฆังโฆสิตาราม และเกจิลำดับต้นของเมืองไทยในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ปิดกล่องนี้ยังเห็นความงดงามเข้มขลัง ด้วยบารมีของสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสีและความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังของพระสมเด็จที่พระองค์ได้ทรงจัดสร้างขึ้นเป็นต้นแบบของเมืองไทยนะครับและรวมถึงพระสมเด็จเกศไชโยด้วยนะครับ แต่พระสมเด็จองค์นี้ด้านหลังมีพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 ประทับอยู่ด้วยเพราะมีตราฉลองกองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กด Subscribe กดวิว กดแชร์คลิปวิดีโอเพื่อขยายงานพระเครื่องเหรียญสำคัญวัตถุมงคลทุกรายการ ขอ FC ได้รับสิ่งที่ดีร้อยเท่าพันทวีนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ มีความสุขทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ เบรกนี้ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ